สวัสดียามเช้าวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เพื่อนๆหลายๆท่านน่าจะพอได้น้ำฝนกันบ้างนะคะ ตกแรงตกเบาตกค่อย ตกสามเม็ดตกเท่าเยี่ยวจักจั่นยังไงก็มาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ คลิปนี้มาฟังพยากรณ์อากาศประจำวันค่ะ พร้อมเปิดพื้นที่สีเหลืองเนาะ พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมีจังหวัดอะไรบ้าง ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยค่ะวันนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย เริ่มมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับร่องมรสุมพัดผ่านตอนบนของภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ กำลังแรงปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ทำให้ประเทศไทยมีฝนมากขึ้นนะคะ โดยจะมีฝนตกหนักบางแห่ง เรามาดูพื้นที่สีเหลืองพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก วันนี้มีจังหวัดอะไรบ้าง มีหนองคาย อุดรธานี สกลนคร บึงกาฬ นครพนม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ จันทบุรี ระยอง ตราดค่ะ ระนองและพังงา เพื่อนๆบางคนสงสัยว่า เอ๊ะ ที่ไม่ใช่สีเหลืองเป็นพื้นที่สีขาวนี่มีฝนไหม จะมีฝนแต่มีฝนเล็กน้อยนะคะ บางพื้นที่ก็อาจจะไม่มีฝนเลยนะ มาเช็คทีละภาคกันเลย ภาคเหนือจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน และมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง เน้นที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน และเพชรบูรณ์ค่ะ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ก็ถือว่าค่อนข้างร้อนนะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและฝนตกหนักบางแห่ง เน้นที่อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ นครพนม สกลนคร มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ และสุรินทร์ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน และมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งเน้นที่จังหวัดอุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม และนครปฐม อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและฝนตกหนักบางแห่ง เน้นที่ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรจ้ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากที่สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรจากภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นที่ระนอง พังงา และภูเก็ต อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่กระบี่ลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงจาก คลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ กรุงเทพและปริมณฑลจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันและมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากจะเป็นช่วงบ่ายช่วงค่ำ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงจ้ะ เน้นนะคะ กรุงเทพและปริมณฑลก็ให้ระมัดระวังเรื่อง อากาศและน้ำปนเปื้อนสารเคมี ซึ่งเป็นผลกระทบจาก เกิดเพลิงไหม้ที่โรงงานผลิตพลาสติกที่กิ่งแก้วนะคะ ก็ระมัดระวังดูแลสุขภาพทุกท่าน คลิปนี้กี้ขอลาไปก่อน ยังไงมาคอมเมนต์มาแจ้งข่าวมาพูดคุยกันได้จ้า ไปก่อนจ้า บ๊ายบาย